โอเค ฮัลโหล test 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 ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ ROK ของเรา วันนี้ผมรู้สึกว่า วัสดุผมเนี่ยมันเยอะมากเลยสำหรับตอนนี้นะครับ ซึ่งมันพอที่จะทำให้เราสามารถมีชุดเพิ่มแล้ว แล้วก็เป็น เวลาที่เหมาะเจาะมากนะครับสำหรับการขุดคุยของประวัติศาสตร์นะครับผม นี่ เราก็ได้มา เจอกันอีกครั้งกับตัวนี้นะครับ เราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะมาหาอุปกรณ์เราสักหน่อยนึง รู้สึกว่าช่วงนี้นี่ของเต็มอยากจะระบายออกนะฮะประมาณนั้นนะครับ ก็ว่าไป <coughs> โอเคผมก็มีอยู่200นะวันนี้มาพอดี220ไม่รู้ว่าจะได้สักชุดหนึ่งหรือเปล่านะตอนนี้ ผมมีอุปกรณ์ที่พร้อมที่จะแบบว่า รวบรวมเนี่ยพิมพ์เขียวที่พร้อมจะสร้างเนี่ยก็มีนะอันไหนเนี่ย วันนี้ว่ากะจะเอา อันนี้สักหน่อยแต่ว่าผมเปลี่ยนใจมาหาหมวกดีกว่าเพราะว่าเหมือนหมวกมันจะบวกพลังป้องกันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด บวกพลังป้องกันเดี๋ยวไปดูชุดกันหน่อย พลังป้องกันพลังป้องกัน นี่เลย ว่าจะหาหมวก แต่ว่า ไอ้นี่มันจะได้แล้วอ่ะเหลืออีกแค่ไม่กี่อันเองนะครับเหลือประมาณ22อัน แต่ว่าผมอยากจะได้หมวก ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดี ลาบ อันนี้ก็ป้องกันปะ นี่มันป้องกันแค่ 7.5 ไง แต่ว่าตัวนี้มันป้องกัน 11 นะครับซึ่งหมวกค่อนข้างที่จะดีกว่านะในตอนนี้นะ โอเคแต่ว่าอันสีม่วงเราก็จะเอาเป็นอะไรดีเฮ้ยเอาเป็นนี้ดีกว่าวะ แต่มันได้แค่อันเดียวอะดิ ได้อันเดียวเองอะ แต่ว่าผมจะเอาตัวนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเผื่อเราจะไว้สำหรับเพิ่มความเร็วนั่นเองนะครับผม แม่ทัพลาบเรามันเดินช้าเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าตัวนี้เหมาะที่สุดแล้วแหละตอนนี้นะครับไปเลย มันต้อง5ด่านเราถึงจะได้สีทอง1อันน่ะ ขุดออโต้ไปเลยครับผมไม่ต้องลีลา ใช่ทุกอย่าง โอ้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 โหจะรอดปะวะ โอ้โห อันแรก <laughs> ผิดคลิปทันปะวะ อันแรกแม่งก็เอาเลยโหกว่าจะได้ โคตรเยอะ มารอบ2นี่ ไม่เกิน5นะไม่เกิน5ป๊าบ1 2เอ้ยโอ้ย บอกไม่เกิน5ได้แค่2อ่ะอ่ะดิ แล้วต่อมา อันนี้ให้ไม่เกิน10อ่ะไม่เกิน10แต่ก็เยอะนะ10นี่ก็ มันจะได้มาเปิดเองสักอันนึงแล้วกัน2อันอ่ะโอเคโอเค ไปครับ1 2 3 4โอ้โห กี่อันอะ เหลือมีทั้งหมด2 4 5 5 6 7 8 1 2 3 4 8 7โอ้โห เยอะว่ะ15บวกเท่าไหร่5บวก6 11 11บวก15โอ้2 4 5โอ้โห20โคตรเยอะจะทันได้สักอันไหมเนี่ย ไปครับปึ๊บ เปิดเองก่อนเลย1อันเปิดเองก่อนเผื่อดวงดีอะไรอย่างงี้ เหมือนดวงยังไม่ดีไปครับเปิดมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ย โอเคนะ แต่ว่าถ้าได้แบบรอบที่2เมื่อกี้นี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยโห2รอบติด เอาแล้วไคลแม็กเราอันแรกมาแล้วครับและเราก็เลือกหมวกไป ว่าหมวกพลังป้องกันนะครับ โอ้โห ไหนมาดูซิมันจะสักกี่รอบกันเชียว แล้วเดี๋ยวถ้าผ่านนี้ไปเหมือนมันจะขยายช่องด้วยนะประเด็นน่ะ เปิดไป1อันก่อนป๊าบ2อันป๊าบเปิดแม่งเลย ปึ๊บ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 เอ้ยโอ้โหยังเหลืออีก156คิดว่าน่าจะ ได้อีกหลายรอบอยู่ อาจจะ 2-3 รอบได้ ครบหรือยังเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งเราก็จะได้ครบแหละ1ชุดนะครับผม เปิดมา เปิดกันเลย2อันแรกไม่ได้ครับดวงไม่ค่อยมีเลยนะ ปึ๊บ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  โอ้โห โคตร แม่งเอ้ย เปิดขนาดนี้เปิดหมดเลยก็ได้นะ อันนี้คือของอะไรหน่วยบวกยึด ชุดดอกไม่มีอะไรแล้วอะดี อันนี้ความจุหน่วยลบน่าสนใจนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาตัวนี้ดีกว่านะครับเอาเรื่องความเร็วหรือ2อันนี้แหละ เอาอะไรดี จะเอาดาบก็แบบสีม่วงผมว่าผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ เฮ้ย แต่ว่าไอชุด เนี่ยเดี๋ยว มันน่าจะใช้นะผมจำไม่ผิดมันก็น่าจะใช้อยู่ ชุดใช่ไหมเมื่อกี้สีม่วงสีม่วงนะ แต่ว่า ดาบสีม่วงอ่ะเรามาดูดิ ปึ๊บอ๋อนี่ก็ใช้อุปกรณ์ผมนึกว่ามันใช้แค่กระดูก อ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ แต่ว่าที่ใช้นี่คือกระดูกอย่างเดียวนี่คือไอ้พวกนี้นะ อุปกรณ์หน่วยบุกยึดนี่ครับ โอเคต่อเลยดีกว่า รอบนี้เดี๋ยวเอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน เราจะได้มีแบบว่า อุปกรณ์นะครับ อ่ะมา1อันก็1อัน ถ้าได้4อันนี้ก็ถือว่าคุ้มแหละ ไปครับผม เปิดมา อันแรกติดปะไม่ติดนะครับอันที่2ติดปะ ไม่ติด ออโต้อย่างเดียวครับ1 2 3 4อุ้ยถือว่าโอเค แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่โอเค ยอมรับได้แล้วกันนะ ไปครับผม อีกสักหนึ่งรอบครับ เปิดมา ปึ๊บ เปิดอันแรกปึ๊บไม่ติดครับ ออโต้อย่างเดียวครับ จาก115นะตอนนี้นะ เดี๋ยวรอดู 1 2 3เอ้ย โอ้โห ไม่เกิน5แต่5นะ เพราะผมเปิดไปด้วยอันหนึ่งนะครับ โอเค โอเค ถือว่าโอเค แต่ต้องมารอดูตัวนี้แล้วล่ะ ว่ามันจะ เร็วขนาดไหนนะครับ มี111นะครับ อาจจะเป็นดวงดีของเราก็ได้นะครับ ปึ๊บ เปิดมา ปึ๊บ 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 เอ้ย ไม่เร็วนะ ไม่เร็ว เอาแล้ว สีทองตำนานอีกหนึ่งอันนะครับ หมวกใช่ไหมเมื่อกี้เราหมวกนะ เลือกให้ดีด้วยนะครับ อย่าเลือกผิดนะ เอาละ ยังไม่พออีกตั้งหลายรอบเลยวะโอ้ย จะทันปะเนี่ย เอ้ย ลุ้นอยู่ ลุ้นอยู่ 104 อัน ผมยังไม่ได้เก็บมาอีกหนึ่งอันนะครับ ผมมีอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งอันที่ยังขาดนะ เปิดไปอันแรกครับ เอาเป็นช่องนี้แล้วกัน ไม่ติดครับผม ปึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้โห เปิดไปเยอะมาก มาแล้ว อ๋อ ไม่เพิ่มช่องนี่หว่า ตอนแรกนึกว่ามันเพิ่มช่องด้วย ทำไม โอเค ได้แล้ว โอเค ต่อมา เอาความจุในลบ 3% คิดว่ามันเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ก็ได้อะเพราะว่าในนี้ก็มีพวก อุปกรณ์อยู่นะครับ เพราะว่านี้มันหาขี้เกียจหานะ เปิดมาสักช่องหนึ่งสุ่มนะครับ เมาส์ชี้เลยอยู่ที่ไหนตรงนั้นแหละ 1 2 3 <laughs> ออกเกมนะ ไม่ติดออกเกม ปั๊บ ไปครับ82 อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้โห เหลือไว้ทำไม3ช่อง จะทันถึงปะวะ โอ้ยอีกหลายรอบเลยอะ อีกตั้ง3ด่าน โอ้ย เปิดมาอย่างนี้แหละ 1 2 3 4 5 6 โอ้โห เรียบร้อยฮะ เจอแพ็คเต็มแมว โอ้โห เปิดเต็มเลย โอ้โห ไปไม่ถึงแน่เลยฮะ หรือเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวหมวก เท่าไหร่แล้ว22โอ้โห ไม่พอไอ้โอ้โห ดวงมันจะไม่มีอะเนาะ11อะ ไปครับผม ได้แค่2รอบจริงเหรอเนี่ย ไปครับ เปิดขึ้นมา 1 2 3 4 5 เรียบร้อย เหลือ1อันนะครับ เฮ้ย โอ้โห1อัน สัก7ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า รอดู ดวงต้องมาแล้วเปล่า7อันน่ะ7อันเขาบอกว่าเป็นมงคลหรือเปล่า ผมเปิดเองน่าจะไม่คุ้มนะครับเปิดแม่งเลย เอ้ย5อันสุดท้าย โอ้ย ชื่นใจ อย่างนี้ค่อยอยู่กันยาวนะครับ ให้มันได้อย่างนี้ดิ โอ้โหพอ โอเคเหลือ3อัน เก็บไว้รอบต่อไปแล้วกันเนาะเพราะว่ายังไงก็ไม่คุ้มแหละ เปิดก็ไม่คุ้มแล้วนะครับผม ได้ไป3รอบนะครับผมโอ้โห แต่ว่ามันก็ยัง สร้างพิมพ์เขียวไม่ได้อยู่ดีนะครับ เฮ้ย เอาได้ว่ะ มันให้8นี่ว่ะเมื่อกี้22บวก8ก็ครบพอดี สร้างไป3อันนะครับผม เรียบร้อยครับ ยินดีแก่ท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ใครที่ไม่ได้ก็อย่าเสียใจไปนะครับ อยากมีตังเติมแพ็กอะตั้ง4อันนะแต่ว่า ถ้าจะให้คุ้มก็ไปเอาหัวทองดีกว่านะครับ อุปกรณ์ตำนานอุปกรณ์ตำนานอุปกรณ์ตำนาน มาครับหมวกของเรา มาแล้วครับผม จงซีโรยราบไม่ใช่นะขอให้ติดอะไรนะติดคริในการบวกแล้วกันนะครับ ปึ้ง รอบเดียวใส่ไปเลย ติด ขอบคุณครับโคตรติดเลย ใส่กับตัวไหน
In Africa currex ventus spira.
หมวกใหม่ของเรามาแล้วปึ๊บเรียบร้อย3ชุดแล้วนะครับขาดอีก1อัน ครั้งต่อไปที่เราจะเอาคาดว่าน่าจะเป็น กางเกงนะครับผมไม่ใส่กางเกงเดินทงๆนี่ไม่ไหวนะ ดูตรงไหนเนี่ย ขัดชุดนะครับขัดชุดขัดชุด กางเกงนะฮะกางเกง นี่18อีกสัก2รอบก็อาจจะได้แล้วนะครับผม หวังว่าเราจะได้มาโดยเร็วนะครับ มีที่จะได้ก็มีอยู่3จุดนะครับ บทนำเอียนนี่ก็มีโอกาสได้สูงอยู่ แต่ก็น้อยครับเพราะว่ามันได้มาเป็นกล่องไงแล้วแม่งกว่าจะได้ก็ถือว่านานอยู่พอควรนะครับผม ในกล่องอันนี้เป็นเสื้อ เดี๋ยวนะ เอ้า โหก็นึกว่าเป็นแบบว่าเซตนะไม่ใช่นะครับไม่ใช่เซตนะ โอเคผมมีอุปกรณ์ระดับตำนานอีก9อันนะครับตอนนี้และก็อันนี้อีก8บวกตรงนี้ไปนะครับมาอุปกรณ์ถือว่าพร้อมครับขาดก็แค่ไม่ใช่นี่หว่าวัสดุพร้อมนะครับขาดแค่อุปกรณ์นะครับในตอนนี้ โอเคโอเค คุยกันได้คุยกันได้ ชุดอื่นๆก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปละลายไอ้นั่นทิ้งอยู่นะครับ ไหนดูดิ ใช้15เพื่อที่จะ ปลุกพลังนะครับ แต่ว่าไม่เอาดีกว่านะ นี่ใช้แค่1ตันเอง ก็ปลูกได้แค่ขั้นหนึ่งนี่แหละนะครับ ขั้นอื่นปลูกไม่ได้นะครับ เพราะว่า เฮ้ย ปลูกดีป่ะ ความเร็วการเคลื่อนพลบวก 10% ไม่ใช่ดีกว่า ดูผิด ดูผิด พลังชีวิตของทหารราบบวกอีก 1% นะครับ ความจุหน่วยลบบวก 500 เฮ้ย ขั้น3 ความจุหน่วยลบบวก5ลืมไปว่ามันต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ ตีบวกไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ย อันไหนหลอมได้อีกเมื่อกี้เห็นไม่มีนี่ว่า โอเค ว่าตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมกับ1อุปกรณ์ที่ได้มาเพิ่มเติม ครั้งต่อไปก็ น่าจะอีกยาวนะครับ เพราะว่าเราต้องไปเก็บ ค้อนก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราดูกิจกรรมต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้มา1อุปกรณ์ก็ถือว่าโอเคนะครับผมในระดับหนึ่งเนาะ ถือว่า เพิ่มเขาเรียกว่าอะไร
Hostem potentem venero,
เพิ่มไปทีละขั้นตอนนะครับ เพิ่มไปทีละอันก็
ignavos ac proditos despicio.
รวมๆกันเดี๋ยวมันก็เยอะเองนะครับผมทุกคนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวไปตี องครักษ์ก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม See you again ครับ